Good morning, all students. Today is Wednesday, number 10 of November 2021 สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับที่ Study Online กับ Teacher ธงชัยนะครับ Today I will to teach subject Math นะครับ Math วันนี้จะเป็น new topic เกี่ยวกับเรื่องของการหารเลข 3 หลักกับเลข 1 หลักนะครับ โอเคครับ ถ้านักเรียนพร้อมกันแล้วนะครับ Teacher มีวิดีโอให้ดูนะครับทำความเข้าใจให้ดีนะครับ แล้วหลังจากนี้จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ลองทำนะครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย Let's go.
การหารยาวที่ตัวตั้งมี 3 หลัก ตัวหารมี 1 หลัก ตัวอย่างที่ 1 705 หารด้วย 5 705 เป็นตัวตั้งเขียนไว้ข้างใน 5 เป็นตัวหารเขียนไว้ข้างนอกนะคะ ต่อไปเราจะเริ่มหารในหลักร้อย ในหลักร้อยมีอยู่ 700 5 คูณกับอะไรได้ 7 คะ เราจะพบว่า 5 คูณ 1 ได้ 5 ซึ่งมีค่าใกล้เคียงกับ 7 มากที่สุดนะคะ ดังนั้นก็จะเขียน 1 ไว้ข้างบนในหลักร้อย และเขียน 5 ลงมาอีก 1 บรรทัด ให้ตรงกับเลข 7 ในหลักร้อย นำ 7 ลบ 5 เหลือ 2 รวมกับอีก 0 10 ได้เป็น 20 10 นะคะ ต่อไปค่ะ 5 คูณกับอะไรได้ 20 5 คูณ 4 ได้ 20 เขียน 4 ในหลัก 10 ข้างบนนะคะ และเขียน 20 ลงมาอีก 1 บรรทัด 20 ลบ 20 เหลือ 0 รวมกับอีก 5 หน่วย ได้เป็น 5 หน่วย 5 คูณ 1 ได้ 5 เขียน 1 ในหลักหน่วยข้างบน และเขียน 5 ลงมาอีก 1 บรรทัด 5 ลบ 5 เหลือ 0 ดังนั้น 705 หารด้วย 5 เท่ากับ 141 คำตอบคือ 141 ต่อไปเรามาตรวจคำตอบนะคะ นำผลหารคูณด้วยตัวหารจะต้องเท่ากับตัวตั้ง ในข้อนี้ผลหารคือ 141 ตัวหารคือ 5 นำ 141 คูณด้วย 5 จะได้เท่ากับ 705 นะคะ ดังนั้นคำตอบ 141 เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ตัวอย่างที่ 2 980 หารด้วย 2 980 เป็นตัวตั้ง เขียนไว้ข้างในนะคะ 2 เป็นตัวหารเขียนไว้ข้างนอก ขั้นที่ 1 เราจะหารในหลักร้อยก่อน ในหลักร้อยมีอยู่ 900 นักเรียนพิจารณานะคะว่า 2 คูณกับอะไรได้ 9 หรือมีค่าใกล้เคียงกับ 9 2 คูณ 4 ได้ 8 ซึ่งมีค่าใกล้เคียงกับ 9 นะคะ ดังนั้นเขียน 4 ไว้ข้างบนในหลักร้อย และเขียน 8 ลงมาข้างล่างในหลักร้อยให้ตรงกับเลข 9 นะคะ 9 ลบ 8 เหลือ 1 1 ตัวนี้คือ 100 100 เท่ากับ 10 10 นะคะ รวมกับอีก 80 ก็จะได้เป็น 18 18 หาร 2 ได้เท่าไหร่คะ เราจะพบว่า 2 คูณ 9 ได้ 18 เขียน 9 ไว้ข้างบนในหลัก 10 และเขียน 18 ลงมาอีก 1 บรรทัด 18 ลบ 18 เหลือ 0 รวมกับอีก 0 หน่วย 0 หน่วยหารด้วย 2 ได้เท่ากับ 0 นะคะ 2 คูณ 0 ได้ 0 นำ 0 ลบ 0 เหลือ 0 ดังนั้น 980 หารด้วย 2 เท่ากับ 490 คำตอบคือ 490 ต่อไปมาตรวจคำตอบค่ะ นำผลหารคูณด้วยตัวหารจะต้องเท่ากับตัวตั้ง ในข้อนี้ผลหารคือ 490 ตัวหารคือ 2 490 คูณด้วย 2 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 490 คูณ 2 ได้เท่ากับ 980 ซึ่งก็คือตัวตั้งนั่นเองนะคะ ดังนั้นคำตอบ 490 จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ตัวอย่างที่ 3 735 หารด้วย 7 735 เป็นตัวตั้งเขียนไว้ข้างใน 7 เป็นตัวหารเขียนไว้ข้างนอก ขั้นที่ 1 จะหารในหลักร้อยก่อนนะคะ ในหลักร้อยเป็นเลข 7 นักเรียนพิจารณานะคะว่า 7 คูณกับอะไรได้ 7 7 คูณ 1 ได้ 7 นะคะ เขียน 1 ไว้ข้างบนในหลักร้อย และเขียน 7 ลงมาอีก 1 บรรทัดให้ตรงกับเลข 7 ในหลักร้อย 7 ลบ 7 เหลือ 0 ค่ะ ต่อไปในหลัก 10 มีอยู่ 30 พิจารณาว่า 7 คูณกับอะไรได้ 3 ในหลัก 10 มีไหมคะ 7 คูณ 0 ได้ 0 ใช่ไหมคะ ซึ่งมีค่าใกล้เคียงกับ 3 และไม่เกิน 3 ดังนั้นเขียน 0 ในหลัก 10 และเขียน 0 ลงมาอีก 1 บรรทัดในหลัก 10 ให้ตรงกับเลข 3 3 ลบ 0 เหลือ 3 3 ตัวนี้คือ 30 นะคะ รวมกับอีก 5 หน่วย ได้เป็น 35 หน่วย 35 หน่วยหารด้วย 7 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 7 คูณ 5 ได้ 35 ใช่ไหมคะ เขียน 5 ไว้ข้างบน และเขียน 35 ลงมาอีก 1 บรรทัด 35 ลบ 35 เหลือ 0 ดังนั้น 735 หารด้วย 7 เท่ากับ 105 คำตอบคือ 105 นะคะ ต่อไปมาตรวจคำตอบค่ะ ในข้อนี้ผลหารคือ 105 ตัวหารคือ 7 นำ 105 คูณด้วย 7 จะต้องมีค่าเท่ากับ 735 นะคะ เด็กๆลองคูณดูสิคะ 105 คูณด้วย 7 เท่ากับ 735 ซึ่ง 735 ก็คือตัวตั้งนะคะ ดังนั้นคำตอบ 105 จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่ 4 328 หารด้วย 8 328 เป็นตัวตั้งเขียนไว้ข้างใน 8 เป็นตัวหารเขียนไว้ข้างนอก เริ่มหารในหลักร้อยก่อนนะคะ ในหลักร้อยเป็นเลข 3 สังเกตว่าเลข 3 มีค่าน้อยกว่าตัวหารซึ่งก็คือเลข 8 ดังนั้นผลหารจะเป็น 0 ใช่ไหมคะ เราก็จะไปพิจารณาเป็น 32 10 ค่ะ 8 คูณกับอะไรได้ 32 8 คูณ 4 ได้ 32 เราจะเขียน 4 ไว้ในหลัก 10 ข้างบนตรงเลข 2 นะคะ และเขียน 32 ลงมาอีก 1 บรรทัด นำ 32 ลบ 32 เหลือ 0 รวมกับอีก 8 หน่วย ได้เป็น 8 หารด้วย 8 พิจารณาว่า 8 คูณกับอะไรได้ 8 8 คูณ 1 ได้ 8 ใช่ไหมคะ เขียน 1 ไว้ข้างบนในหลักหน่วย และเขียน 8 ลงมาอีก 1 บรรทัด ให้ตรงกับเลข 8 ในหลักหน่วย 8 ลบ 8 เหลือ 0 ดังนั้น 328 หารด้วย 8 เท่ากับ 41 คำตอบคือ 41 ค่ะ ต่อไปมาตรวจคำตอบนะคะ นำผลหารคูณด้วยตัวหารจะต้องเท่ากับตัวตั้ง ในข้อนี้ผลหารคือ 41 ตัวหารคือ 8 นำ 41 คูณ 8 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 41 คูณ 8 ได้ 328 ดังนั้นคำตอบ 41 จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่ 5 477 หารด้วย 9 477 เป็นตัวตั้งเขียนไว้ข้างใน 9 เป็นตัวหารเขียนไว้ข้างนอกนะคะ เริ่มหารในหลักร้อยก่อน ในหลักร้อยมีอยู่ 400 จะเห็นว่า 4 น้อยกว่าตัวหารซึ่งก็คือ 9 นะคะ ดังนั้นผลหารจะเท่ากับ 0 ดังนั้นผลหารจะเท่ากับ 0 เราก็จะไปพิจารณาที่ 47 10 หารด้วย 9 นะคะ โดยนักเรียนพิจารณาว่า 9 คูณกับอะไรได้ 47 หรือใกล้เคียงกับ 47 มากที่สุด 9 คูณ 5 ได้ 45 ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะเขียน 5 ไว้ข้างบนในหลัก 10 และเขียน 45 ลงมาข้างล่าง 1 บรรทัด ให้ตรงกับ 47 นำ 47 ลบด้วย 45 เหลือ 2 2 ตัวนี้คือ 2 10 นะคะ รวมกับอีก 7 หน่วย ได้เป็น 27 9 คูณอะไรได้ 27 คะ 9 คูณ 3 ได้ 27 เขียน 3 ไว้ข้างบนในหลักหน่วย และเขียน 27 ลงมาอีก 1 บรรทัด 27 ลบ 27 เหลือ 0 ดังนั้น 477 หารด้วย 9 เท่ากับ 53 คำตอบคือ 53 เรามาตรวจคำตอบกันนะคะ ผลหารคือ 53 ตัวหารคือ 9 นำ 53 คูณกับ 9 ได้เท่าไหร่คะ 53 คูณ 9 ได้เท่ากับ 477 ซึ่งก็คือตัวตั้งนั่นเองนะคะ ดังนั้นคำตอบ 53 จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
โอเคครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เมื่อ student ได้ดูคลิปการหารยาวแล้วนะครับ ให้นักเรียนดูซ้ำไปซ้ำมานะครับ เพราะว่าเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะยากนะครับ โอเคครับ teacher ลองมีแบบฝึกหัดนักเรียนแสดงวิธีทำนะครับ โดยวิธีการหารยาวนะครับ ดังต่อไปนี้ โอเคครับทำลงในสมุดวิชาคณิตศาสตร์นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปมาชัดๆนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ Thank you, see you again on next time.